ครับผมสวัสดีครับก็วันนี้อยู่ที่ราชบุรีนะก็วันนี้ มีโอกาส ออกมาตก stream นะครับผมก็ ถือโอกาสเอา คันกับรอกตัวใหม่นะครับผมก็ รอกตัวล่าสุดที่ผมสั่งมานะครับผมเป็น Cardiff XR นะครับผมเป็นรอกงาน stream นะครับผมก็เอามาลองใช้กันดูครับว่าวันนี้จะได้ตัวไหมแล้วก็คันก็เป็นคันตัวใหม่นะครับเป็นคันการ์ดเป็นคัน5ท่อนของแจ็คสันนะเป็น4ฟุต3ก็เป็นคัน spinning นะครับก็วันนี้หวังว่าจะได้เจอสนากกับกระสูบนะครับผม เหยื่อที่ใช้นะครับผมก็จะเป็น Daiwa Silver Creek นะครับผมเปลี่ยนตัวเบ็ดมานะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับผม วันนี้น้ำค่อนข้างแรงนะครับผมน้ำเยอะ แล้วก็แรงพอสมควรเลยอย่างที่เราโดนตัวใหญ่รอบที่แล้วนะ แต่น้ำค่อนข้างแรง ก็เดี๋ยวลองตีไปลุ้นกันนะ อยู่ไหมเนี่ย สนากสนาก สีใสดีอยู่ นี่ นี่ สนาก สวยๆ เฮ้ เคมาปล่อยน้องกัน ไป แข็งแรงดีไปละ กัดอยู่นี่เลย <laughs> ตามมากัดอยู่นี่เลย อึ๊บ เดี๋ยวปล่อยน้องไปนะกระสูบ ไป อือหือ กระสูบ
อย่าเดินเข้าไปยืนอยู่แถวนี้ตีเข้าไป
กระสูบมาแล้ววันนี้
ระวังนะมันจะสูงไหม
อึ๊บ กระสูบมาแล้ว มานี่ก่อนขึ้นมานี่ก่อน น้องกระสูบน้อย โอ้ยกัดไม่โดน นั่นนั่นนั่นอุ้ย เมื่อกี้ในกล้องเห็นไหมเนี่ย มันไล่กัดลูกปลาเลยอ่ะ นี่ประมาณ4 ขีดนะ 4-5 ขีดก็ อุ้ยแต่อ้วนนะ มันตุบเลย อุ้ย อุ้ยอุ้ยกระสูบ
มันออกนุ่มจัง
<laughs> อ้าวสวิงหาย มาแล้วกระสูบ อีกหนึ่งตัว ใหม่ หามุมก่อน อุ๊ยโห โคตรน่ามี นั่น มาแล้วสนาก นี่ สนากน้อย สวยนะ ตัวเล็กๆก็สวยนะ ก็โอเค เห็นลายไหมนี่ เล็กๆก็ลายชัดนะ โอเค ปล่อยน้องไป อึ๊บ